กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber และเราก็อยู่กับ Garena Free Fire นะครับผมเป็นไงบ้างครับหลังจากอัปเดต patch ใหม่นะครับรู้สึกว่าเครื่องเร็วขึ้นหรือว่าเครื่องกระตุกหรือว่าใครปรับภาพอะไรยังไงบ้างนะครับนอกจากอัปเดตที่เข้ามาเมื่อวานแล้วนะครับผมยังอีกหลายอัปเดตเลยนะครับที่พี่โก้ยังไม่ได้เล่นนะครับหรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้นะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันดีกว่าว่ามีอัปเดตอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผม เอาละครับหลังจากที่ Free Fire ได้ X กับอนิเมะชื่อดังอย่างวันพันแมนไปรอบที่แล้วปรากฏว่าผลตอบรับนี่ดีเหลือเชื่อนะครับผมโอ้หลายคนก็ชอบนะครับชื่นชอบในตัวอนิเมะและก็เกม Free Fire อยู่แล้วนะครับรอบนี้ก็มีข่าวหลุดออกมาอีกนะครับเป็น Free Fire X ผ่าพิภพไททันนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยนะฮะก็ทางเพจ Garena Free Fire Official เนี่ยนะครับก็ได้ปล่อยข่าวออกมาแล้วว่าเป็นข่าวจริงนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นนี่มีภาพหลุดนะครับเยอะมากนะครับเกี่ยวกับ Attack on Titan X Free Fire นะครับ ว่ามันจะมานะครับผมหรือว่าไม่มาอย่างไรนะฮะจริงหรือไม่จริงนะฮะ ก็รู้สึกได้เลยนะครับผมว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดังนะครับและก็ตัวของไททันเป็นตัวเด่นนะครับก็มีภาพหลุดออกมามากมายและ หน่วยพิเศษนะครับผมก็มีมาด้วยนะฮะในรอบนี้นะครับก็หลุดออกมาเต็มๆในด้านของ screenplay นะครับก่อนจะเข้าเกมนะครับเป็นรูปของไททันของเอเลนนะครับสู้กับไททันของอีกตัวหนึ่งอยู่นั่นเองนะครับ โอ้นะฮะและวิดีโอก็หลุดออกมาเหมือนกันนะครับทั้ง หน่วยรบนะครับผมแล้วก็ตัวของไททันนะครับที่เป็น skin นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับก็ยังมี skin ลูกซองยาวนะครับเป็นไททันมาโอ้โห โคตรเท่ของโคตรเท่เลยนะครับบอกไว้ให้นะครับ สำหรับสาย SMG ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ P90 ก็มาด้วยนะครับนี่ฮะชมภาพชัดๆกันไปเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัปเดตของ Free Fire X Titan นะฮะเอาละครับผมต่อมาว่าด้วยเรื่องของวงสี่เหลี่ยมที่เกิดขึ้นอย่างเป็นปริศนานะครับในเกาะสวรรค์นะฮะเป็นสี่เหลี่ยมสีขาวๆอย่างนี้แล้วมีหัวใจนะครับใครเคยไปเล่นแล้วบ้างนะครับถ้าใครเคยไปเล่นแล้วก็จะรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะใครเคยไปแล้วมั่งนะฮะถ้าใครเคยไปคอมเมนต์บอกพี่โก้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ ไม่รู้นะครับ หรือว่ายังไม่เคยไปนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่โก้จะมาแนะนำวิธีเล่นให้นะครับสำหรับวงนี้นะครับ ซึ่งวงนี้นะฮะใช้สำหรับทำอะไรนะครับ วงนี้ใช้สำหรับชุบชีวิตเพื่อนของเรานะครับ เดี๋ยวพี่โก้จะฆ่าเพื่อนของเราก่อน ด้วยการยิงถังนะครับผมไป1ที จากนั้นนะครับผมเดี๋ยวให้สังเกตที่รูปหัวใจนี้ดีๆนะครับพี่โก้จะชุบชีวิต ซึ่งสี่เหลี่ยมหัวใจนี้มีอยู่ทั่วแมปนะครับ วิธีการชุบชีวิตคือเราแค่ไปยืนในวงนี้นะครับ ก็สามารถชุบชีวิตคนในทีมที่ตายแล้ว กลับมาเกิดใหม่ได้ เฮ้ยทำได้จริงไหม เดี๋ยวลองดูครับ นี่ครับ มาแล้วครับผมเพื่อนของเรานะฮะ สังเกตดีๆนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ อยู่ตรงไหนล่ะอยู่ด้านบนนะครับหล่นมาจากบนฟ้านะครับ เดี๋ยวมาดู มุมมองของเพื่อนเราบ้างดีกว่านะครับ ตอนที่เพื่อนเราตายไปแล้วเกิดใหม่นะครับ จะเกิดในลักษณะไหนนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราตายแล้วนะครับตายแล้วจะดูป้ายชื่อเรา และอยู่ดีๆก็เกิดมาแบบนี้เลยนะครับ สามารถที่จะเล่นเกมได้ต่อเลยนะ โอ้โห เจ๋งวะล่ะ เจ๋งนะพี่โก้ว่า โอ้ชอบมากนะครับสำหรับอัปเดตนี้นะ อยากให้เข้าแรงมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการยึดจุดยึดวงอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับผมที่ขี่มอเตอร์ไซค์เว้นๆอย่างนี้นะฮะ ไม่ได้ขี่ไปไหนหรอก แต่จะมา <laughs> รีวิวนะครับผมในส่วนของ บัตรชุบชีวิตนะครับมันเป็นยังไงนะฮะ มันเป็นยังไง <laughs> โอเคสำหรับบัตรชุบชีวิตนะครับ ก่อนอื่นนะฮะ เราต้องเล่นโหมดดูโอขึ้นไปหรือว่าโหมดทีมนะครับ จากนั้นใช้โทเค็น แลกที่ตู้อัตโนมัตินะครับผมในการแลกนะครับ ซึ่งมันมีไอเทมใหม่มา 2 อันนะครับ ซึ่งอันนี้จะไม่เข้าในแรงนะครับ บัตรชุบชีวิตกับโดรนนะฮะสองอย่างแต่รู้สึกโดรนน่าจะเข้าป่ะ โดรนน่าจะเข้านะครับ แต่ว่าบัตรชุบชีวิตนี่รู้สึกว่าไม่เข้านะครับผม โอเค วิธีการก็แลกมานะครับ เดี๋ยวพี่โก้จะแลกระเบิดมา1ลูกด้วยนะครับ แล้วก็เอาให้เพื่อนเราฆ่าตัวตายนะ <laughs> ฆ่าตัวตายก่อนนะครับ ถึงจะ ทดสอบการใช้งานได้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ มันมีความซับซ้อนอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่มากนะ นิดเดียวนะครับ หลายคนอาจจะแบบว่าลากว่าเฮ้ยเอามาทำอะไรวะ เดี๋ยวพี่โก้ให้เพื่อนไปฆ่าตัวตายก่อน เดี๋ยวมาดูวิธีการชุบชีวิตกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ส่วนใครที่รู้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าทำยังไงหรือว่าแท็กไว้ว่าวินาทีที่เท่าไหร่นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวรอเพื่อนเราตายแป๊บนึง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อ่ะตอนนี้บัตรชุบชีวิตยังใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเพื่อนเราดาวอยู่คือแบบไม่ได้แบบเหมือนเข็มฉีดยานะ คนละอย่างกันนะครับ ก็คือต้องรอให้ตายก่อนเลย โอ้โห ตายยากเย็นมาก <laughs> ใครก็ได้ช่วยยิงซ้ำหน่อยครับ ไม่มีใครมายิงเลย <laughs> ไม่มีใครมายิงเลยโอ้โหดีมาก ดีมากโคตรนานกว่าจะตาย ตายแล้วป่ะตายแล้วนะครับหลังจากเพื่อนเราตายไปนะครับเราจะกดบัตรชุบชีวิตชุบเลยได้ไหมไม่ได้นะครับผมอันนี้คือข้อจำกัดนะครับอ้าวแล้วทำยังไงล่ะพี่โก้คราวนี้ ก็ให้เราวิ่งไปกลับไปที่ตู้เหมือนเดิมไม่รู้จะให้บัตรมาทำไมนะแบบนี้ <laughs> คือบัตรนี้ใช้ได้เฉพาะที่ตู้เท่านั้นนะครับเห็นไหมจะมีรายชื่อ เพื่อนของเราที่จะชุบชีวิตมานะครับผม อันนี้ดูในมุมมองของเพื่อนเรานะหลังจากตายไปนะครับ ก็จะได้ดูเรานะว่าเราช่วยชุบชีวิตหรือเปล่านะ <laughs> ใครไม่ช่วยเนี่ยเกมหน้าไม่ต้องเล่นด้วยแล้วนะ หลังจากชุบชีวิตมาปุ๊บ ก็จะเกิดขึ้นนะครับผมใหม่โดดขึ้นมาจากฟ้าใหม่นะฮะ แต่ว่าจะอยู่บริเวณเดิมนะอยู่บริเวณเดิมเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะพอเกิดใหม่รู้สึกมันเหมือนมีอะไรที่หลังไม่รู้นะมีปีกป่ะมีปีกมาให้ด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยอันนี้ไม่ใช่เป็นเป่าวิโก้นะรู้สึกไม่ใช่เป็นเป่านะหรือว่าเป็นเป่าวะ <laughs> ไม่ใช่นะเมื่อกี้ไม่ได้เอามาเห็นไหม ประมาณนี้นั่นเองนะครับวิธีการใช้ก็ลองไปเล่นกันดูสนุกดีนะครับโหมดดูโอโหมดทีมขึ้นไปนะครับ เอาละครับผมต่อมานะฮะว่าด้วยเรื่องของการแต่งงานนะ <laughs> ระบบคู่ที่หลายคนไม่พอใจเพราะไม่มีคู่นะครับผมเข้ามาเรียบร้อยนะครับตอนนี้แต่จริงๆนะครับผมก็มีชุดแต่งงานเข้ามาด้วยซึ่งเพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับผมก็มีทั้งชุดของตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายเลยนะครับก็เราเลือกมาเสร็จเรียบร้อยมันก็ จะเป็นตู้สุ่มแบบ9เพชรถ้าใครได้แบบ9เพชรนี่คือแบบ โคตรดวงอ่ะใครได้แบบ9เพชรหรือว่าแบบไม่กี่เพชรนี่อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โก้กันด้วยนะ ดูอยากตรงแล้วของพี่โก้น่าจะอันสุดท้ายอีกแล้วนะ <laughs> เกลือจริงๆขอชุดผู้ชายก่อนได้ไหมโอ้โหยังได้ชุดผู้หญิงอีกนะครับ อันสุดท้ายจริงๆด้วยนะครับและที่มาอีกอันคือแหวนแต่งงานนะครับหรือว่าแหวนคู่นะครับสามารถเปิดให้ซื้อได้แล้วนะครับอยู่ที่99เพชรนะครับ เอาละครับผมต่อไปก็เป็นกิจกรรมแจกรางวัลจากคลิปที่แล้วกิจกรรมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับพี่โก้ก็จะแจกเพชรให้กับคนที่กดให้จริงๆนะแจกจริงนะครับผม สำหรับน้องคนนี้ทำตามกติกาทุกอย่างนะครับผมพี่โก้แจกจริงเลยนะครับกติกามีอยู่ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook เป็นสาธารณะนะครับกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งเปิดเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมดและอย่าลืมคอมเมนต์ UID ในเกมและชื่อใน Facebook ไว้ด้วยนะครับพี่โก้ก็จะแจกเพชรให้พวกเราแบบฟรีๆเอาละครับหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โก้ในการทำคลิปกันด้วยนะครับและที่สำคัญคืออย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือว่าปุ่ม Subscribe แล้วกดปุ่มกระดิ่งเปิดเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม